สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ผมกุมารเงินครับ
ฉันกุมารทองค่ะ
ครับเรามาพบกับรายการ
อจ
แองจี้ครับ
ค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นภาคที่2ของเราแล้ว ภาคหนึ่งใครยังไม่ได้ดูนะครับ
part ค่ะ part 2
ก็พิมพ์เข้าไปเลยใน YouTube ว่าหน้าบึงชวา
บึงชวาค่ะ
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ไนท์ ซาฟารีนะครับ งั้นเราไปดูสัตว์กันดีกว่าครับ
เพื่อนของพวกเราเองค่ะ
ครับเราไปกันเถอะ
อจเองค่ะเชิญค่ะ
ลงไปหน่อยดีกว่า ครับตามมาเลยครับ
นี่สิคะ
ทำไมกูต้องมาลำบากจำเป้าหัวจำเป้า
แล้วก็มาพบกับสัตว์เล็กๆน้อยๆในไนท์ ซาฟารีในคืนนี้
อีน่ากลัวค่ะ
มาแล้วนะอุ้ยอย่าบังกล้อง
ไปถ่ายใกล้ๆสิคะอีน่ากลัวค่ะ
จำเป้า หลังมาเอาอะ
อีน่ากลัว ไม่ใช่อีกัวน่านะ นั่นแหละ ปะกลับ ปะจอย พักเบรกสักครู่ค่ะ จอยไปไหนไม่รู้ ดูสิคะ
มาครับ เราไปดูกันต่อสต็อปแล้วเราไปดูกันต่อเลยนะครับ ตามมาตามมา นี่ถังขยะเอาไว้ใช้ทิ้งขยะนะครับ
อ๋อนี่ จอยอย่าเล่นอย่างนั้นสิ
มาเลยครับ
ดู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 อะไรเนี่ย
นี่คือหงส์หรือห่านไม่รู้นะประมาณนี้
เฮ้ยพักมาได้ว่ะ
มันก็มีลักษณะคล้ายๆเป็ดนะครับ มันน่ารักมากครับ
ต่างมันสวย
ถ้าปากมันสวยไหมครับ
หน้าเหมือนไอ้นิดๆนะคะ
สวยเหมือนผม มาเลยครับตามมาเลยนะครับต่อไปเหรอ
ห่อนเงา
ตามมาตามมาผมชื่อ
เมื่อยแขน
ตัวผมชื่อโคโค่แฟนผมชื่ออีเล็ก
จอยบัง
เป็นลิงซิมเป็นซีน บ้านเราอยู่แถบแอฟริกาโน่น
ทแวบ
แม่ไม่ต้องแปลกใจนะ
ไปแล้วค่ะ
ถ้าผมวิ่งไปวิ่งมามันก็คือลิงอุรังอุตังอะครับไป
เจล่า
ทแวบอยู่
ขนาดลิงยังมีแฟนค่ะ ตากล้องล่ะ
ค่ะงั้นเราก็จะเป็นแฟนกัน
โน่ถ่ายผู้ไหนผู้ไหนสวยอ่ะสวยถ่ายผู้ไหน
วันหนึ่งค่ะ
ตามมาเลยครับชมวิวข้างๆได้เลยครับ
มันมึ
ไม่เห็น
มีการพับเบรกด้วยบอก
ภาคผมได้ค่ะมูกดภาคตัวไหนปะ
พักก็ก่อพักเสร็จแล้วก่อถ่ายมัน
ไม่มีโปรแกรมตัดต่อนะ
จระเข้ อะค่ะเมื่อกี้นะคะ
มีจระเข้ด้วย
มีคนตกใจจระเข้ค่ะแต่มันเป็นจระเข้ปลอมค่ะ
จระเข้เงียบๆนะครับผู้ชม คุณผู้ชมเงียบๆครับผู้ชมเงียบๆนะ
ตอนนี้วิวสวยวะ
จระเข้บ้าอะไรคะตัวใหญ่ขนาดนี้
ตัวอะไรอ่ะดูสิ
ตกใจสิ
ถ่ายจระเข้
นี่คือจระเข้สายพันธุ์ใหม่ ที่ผมสามารถขี่มันได้ในเวลานี้
และฉันสามารถ อยู่กับปากมันได้ค่ะ
เท่ไหมฮะ
อุ้ยอุ้ยไอ้หล่อมากเลยอะ
อุ้ยลิง
ไอ้เธอไปวิ่งอะไรบนนั้น
นี่ แฟนฉันน่ะหล่อโคตรหล่ออะ
ครับ งั้นช่วงนี้ผมขอตัวเที่ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรากลับมาชม part ที่2 กันต่อเลยนะคะ
สองค่ะ